เม็ดหนึ่ง
สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official จ้า มาหอดแล้วมาหอดแล้ว นึ่งข้าวแล้ว
กินข้าวด้วยจ้าดิ
ก็เลยมาถ่ายคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งจ้า ก่อนอื่นก็สวัสดีเจ้าของช่องก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายทั้งหลายทั้งน้อยผู้อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ใต้อยู่ลาวอยู่นอกอยู่หน้าอยู่ป่าอยู่เขาลำเนาไผ่พี่น้องเอ้ย เออขอบบุญขอบคุณพี่น้องผู้ให้เกียรติติดตามช่องยายแหลมลำเพลิน Official มื้อนี้โอกาสดีนะที่ท่องข้าน้อยเองให้น้ำนวาแหลมทอง พาพี่พาน้องมา
เบิ่งเครื่องบิน
มาหยังก็
มาเบิ่งเครื่องบิน
มาเบิ่งเครื่องบินนี่แหละคันนี้แหละพาไปญี่ปุ่น
อ๋อ สิสิเดินทางไปไสคือมาสนามบินมื้อนี้
<laughs> ไปอุดร
สิไปอุดร <laughs> เหมือนเราทำการแสดงอยู่สนามบิน สนามบินสายการบินนอนแอแล่บ่
นี่วะ
อืมหนูตั้งชื่อให้สายการบินนอนแอแล่
ยังเกาะเรื่องแดงยังเกาะ
แอร์พอร์ต จักอิหยังดอกเอิ้นยากยากแม่นุ้ยก็เลยว่าเอิ้นบ่ถูกดอกเลยบ่เอิ้นดีกว่า ว่าพี่น้องแม่นุ้ยสิพาไปขึ้นเครื่องบัดนี้ มื้อนี้สุดยอดเนาะพี่น้องร่มเงาก็มีให้อยู่ ห้องน้ำห้องท่าสะอาดสะอ้าน
ซ่อนหุ่มไผ่ยังวะ
หน่อไม้สะออนพี่น้องเอ้ยหน่อไม้โพดโพ เขาเอิ้นไผ่หยังพอ
ไปตรง
บ่แม่น หนูนี่ล่ะคนอยู่ปราจีนไผ่ตรงบ่ได้เป็นแบบนี้
ไป ไปยังเนี่ย
สงสัยเป็นไผ่กิมซุงอ่ะ
ไป ต้มจืดไหม
สงสัยเป็นกิมซุงอ่ะ เมืองปราจีนตัวเมืองไม้ไผ่อ่ะไผ่ตรงอันนี้บ่แม่นไผ่ตรง หนูว่าน่าจะเป็นกิมซุงแต่ว่ามันอัน อุดมสมบูรณ์มันก็เลยอ้วนแฮง หน่อหนึ่งได้กินเบิด โอ้ พี่น้องพุ่น หม้อหนึ่งเลย ห้องน้ำห้องท่ามีบักหลายห้องพี่น้อง โอ้ สายการบิน นอนแอแล่ของแม่หนุ่ย เตรียมที่สิทะยาน สู่ท้องฟ้าแล้ว ท่านผู้โดยสารพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านสู่สายการบินนอนแอแร่ ขณะนี้ ใกล้จะถึงเวลาที่เครื่องบินเราจะ ออกเดินทางแล้วนะคะ ขอให้ท่านผู้โดยสาร เตรียมตัวให้พร้อม รัดเข็มขัดนิรภัยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกๆท่านด้วยความรักและห่วงใยจากสายการบินนอนแอแลค่ะ ไปแล้วพี่น้องพูน เสียงไปแล้วพูน อยู่เทิงฟ้าไปแล้วพูนมามาพี่น้องทางโคราชมา ค่ะเพิ่นเอิ้นสนามแอร์หยังดอกเว้ายากยากพี่น้องถ้าอยู่ทางโคราชพี่น้องก็อาจสิรู้จักเนาะ อ่าพูนไปแล้วเสียงเทิงฟ้าแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วสายการบินของแม่นุ้ยสายการบินนอนแอแลอืมพี่น้องทางโคราชมาส่งทางเฮารอบสุดท้ายเด้อจ้าก่อนปิดฤดูกาลรอบสุดท้ายแล้วเฮาสิทำการปิดการอ่าปิดวงวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะคะพี่น้องค่ะมิฉะนั้นแล้วแม่นุ้ยก็เลยมาถึงมาฮาโลโปข่าวบอกพี่บอกน้องสู้มื้อย่านพี่น้องพลาด เพราะว่ามันเป็นงานใหญ่ชิงรางวัลพร้อมลุ้นรางวัลบ่แม่นชิงลุ้นรางวัลพร้อมแม่นุ้ยอยากให้พี่ให้น้องได้เนาะแม่นุ้ยก็เลยต้องเว้าดู๋ๆเว้าบ่อยๆย่านพี่ย่านน้องลืมย่านบ่ทันซื้อบัตรออนไลน์นะพี่น้องสงสัยอันใดพี่น้องก็ติดต่อสอบถามไปได้ทางเบอร์ที่แม่นุ้ยแจ้งอยู่ซุมื้อก็คือ ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า รางวัลนี้เราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับออนไลน์ไลฟ์สดกลุ่มปิดกับบัตรหน้างาน ทองคำเฮารวมทั้งเบิดสิบเส้นค่ะพี่น้องคะแล้วเฮาสิแบ่งออกเป็นหน้างานห้าเส้นแล้วก็สำหรับพี่น้องไลฟ์สดกลุ่มปิดซื้อบัตรออนไลน์อีกห้าเส้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่างัวนี่ขอเป็นหน้างานเฉพาะหน้างานเนาะค่ะเพื่อที่สิเป็นการสะดวกสบายในการมารับรางวัลเป็นว่าไลฟ์สดกลุ่มปิดหรือว่าซื้อบัตรออนไลน์นี่ก็สิได้ลุ้นทองห้าเส้นเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องอยากให้แม่นุ้ยอยากให้พี่ให้น้องได้แม่นุ้ยก็เลยต้องมาเว้าบ่อยๆย่านพี่น้องพลาดโอกาสซื้อบัตรแล้วเบิ่งหมอลำตลอดชีวิตแล้วพี่น้องก็ยังได้ลุ้นรางวัลเนาะพี่น้องเนาะราคาร้อยกว่าบาทนี่หาได้ที่ไหนทองคำเส้นละร้อยกว่าบาทบ่มีดอกพี่น้องคะพูดนะสายการบินนอนแอแลแม่นุ้ยไปเสียงสนั่นหวั่นไหวแล้วค่ะพี่น้องคะเมื่อวานนี้เขาทำการแสดงอยู่ที่เพชรเกษมแม่นุ้ยขอบคุณขอบบุญขอบคุณพี่ดาเดี๋ยวแนวอยู่แนวกินมัดนอนขอบคุณหลายๆพร้อมให้ค่าขนมแม่นุ้ยสองร้อยบาทโดนๆเที่ยแม่นุ้ยค่อยสิมีน้ำหมู่เนาะจ้ะขอบคุณพี่เดพี่ดาหลายๆให้ ให้พี่ดาร่ำร่ำรวยรวยเด้อจ้าเด้อ สุขภาพแข็งแรงโอกาสหน้าฟ้าใหม่คงสิพ้อกันอีก หลายๆผู้หลายๆคนค่ะ แนวอยู่แนวกินที่มาฝากมาต้อนทีมงานเฮาก็ขอบคุณขอบคุณผ่านทางช่องแม่นุ้ยก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ทีมงานเฮาก็ได้อยู่ได้กินนำพี่นำน้อง ได้ความฮักความแพงด้วยดีเสมอมา ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้าน ขออย่างเดียวลูกเต้าใช้แล้วก็อ่าให้มันสะอาดสะอ้านคือของเพิ่นแต่เก่าแหน่ เพื่อที่เพิ่นสิว่าเฮาให้เพิ่นว่าเฮาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็จั่งใดก็รักษาความสะอาดช่วยกันก็แล้วกัน ถ้าอิหยังมานี่เพิ่นก็สิว่าเดะ ปลาตัวเดียวเน่าเบิดข้องเพิ่นว่านะ คือคำเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ลูกหลายพ่อหลายแม่บ่เป็นหยัง ผู้เฮาเฮ็ดดีแล้วก็แล้วไป ลูกเต้าก็สิอยู่นำร่มนำเงา ทีมงานเฮาก็สิพักผ่อน เพราะว่าเพิ่งผู้ลางคนก็เพิ่งมาฮอด ผู้ลางคนก็มายังบ่ทันฮอด ผู้มาฮอดก่อนก็ได้พักผ่อนก่อน ออกจากจากมื้ออื่นเฮาว่างเนาะ เข้าบ้านพัก มื้อฮื้อเฮาก็สิไปพบพี่น้องทางอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็สิไปหาพี่น้องทางสำโรงทาบค่ะ สำโรงทาบแล้วก็สิไปอุดร อุดรแล้วเราก็สิหยุดสองมื้อซ้อม ให้ลูกๆซ้อมสองมื้อเพื่อสิโชว์มื้อปิดวงเนาะค่ะเนาะ เพื่อเตรียมความอลังการสู่สายตาพี่น้องทั่วโลกทั่วประเทศ ไม่ผิดหวังแน่นอน สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต้ยเสดิร์ด รับประกันโดย ไอ้หนุ่มมาดโก้ โจยมนิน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 พอละบอสใหญ่ใจสปอร์ต บอสโจยมนิน บอสผู้เพิ่มผ้าเฮ็ดผ้าสร้างผ้าทำผ้าหาเงิน พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส สุดยอดอีหลีบอสแม่นุ้ย บริหารงานก็เก่ง พาลูกเต้าพาลูกทีมได้มีรายได้ มิฉะนั้นแล้วพวกเราทุกคนถึงรักบ้านสาวน้อยรักบอสรักซอรักครอบครัวของบอส รักทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของสาวน้อยจ้า อ้าวพี่น้องคะบ่พูดมากบ่พูดพร่ำทำเพลง คุยกันพอสมปากหอมคอเอาบรรยากาศอ่าสนามการแสดงทำการแสดงมื้อนี้มาฝากพี่ฝากน้องแม่นุ้ยก็เป็นอันว่าขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณสำหรับเพิ่นเพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้ จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ